สำหรับวิธีการต่ออุปกรณ์ SNP Smart Switch นะครับเข้าสู่แอปพลิเคชัน Google Home ก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนนะครับโหลดแอปพลิเคชัน 2 อันก่อนนะครับแอปพลิเคชันแรกนะครับคือแอปพลิเคชัน Google Home นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งคือ Google Assistant นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Google Assistant ตัวนี้ เราจะต้อง add อุปกรณ์เนี่ยเข้ามาใน SNP App ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผม add เข้ามาแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า สวนกาแฟนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องมาที่ตั้งค่านะครับ ผมจะกดมาที่ตั้งค่านะครับที่แถบด้านล่างนะครับ จะมีเขียนว่าเชื่อมต่อไปยัง Google Assistant นะครับ เมื่อกดนะครับ ตัวแอปเนี่ยจะถูกเปลี่ยนนะครับมา ที่แอป Google Home ให้เรากด ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ให้กดล็อกอินนะครับ ด้วย Account เดียวกับที่ตอนล็อกอินใน SNP App นะครับ ผมก็กดล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็กด agree and link ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยตัว Google Home เนี่ยก็จะเด้งอุปกรณ์เหมือนกับที่มีใน SNP App เลยนะครับ ก็คือมีปั๊มปุ๋ยสปริงเกอร์สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ มีสปริงเกอร์สนามหญ้านะครับ มีปั๊มรดน้ำแล้วก็มีปั๊มพ่นหมอกนะครับ ผมก็กดหมดเลยนะครับ ผม add หมดเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ เจ้าตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ มันก็จะลิงก์เข้ามาอยู่ด้านในแอปพลิเคชัน Google Home นะครับ ผมสามารถสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชัน Google Home ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวปั๊มปุ๋ยนะครับ กด เปิดหรือปิดนะครับ ได้ตามปกติ นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน SNP App นะครับ